สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน อย่างมีคุณภาพ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นการให้โอกาสผู้ที่ด้อยโอกาส พลาดโอกาส และขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับการศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ และเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตพื้นฐาน และตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายอย่างทั่วถึง เพื่อตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ดำเนินการจัดการศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีความเป็นไทย และมีศักยภาพในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิต จำนวนนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 แยกเป็น 3 ระดับ ดังนี้ ระดับประถมศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 364 คน ผู้คาดว่าจะจบ 42 คน ผู้จบ 26 คน คิดเป็นร้อยละ 61.90 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 373 คน ผู้คาดว่าจะจบ 54 คน ผู้จบ 39 คน คิดเป็นร้อยละ 72.22 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 2,839 คน ผู้คาดว่าจะจบ 474 คน ผู้จบ 369 คน คิดเป็นร้อยละ 77.85 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 2,996 คน ผู้คาดว่าจะจบ 421 คน ผู้จบ 371 คน คิดเป็นร้อยละ 88.12 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 4,218 คน ผู้คาดว่าจะจบ 618 คน ผู้จบ 500 คน คิดเป็นร้อยละ 80.91 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 4,320 คน ผู้คาดว่าจะจบ 661 คน ผู้จบ 566 คน คิดเป็นร้อยละ 85.63 NNET Non-Formal National Education Test เป็นการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้ให้แก่นักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา ประกอบด้วย 5 สาระ ได้แก่ 1. สาระความรู้พื้นฐาน 2. สาระทักษะการเรียนรู้ 3. สาระการประกอบอาชีพ 4. สาระทักษะการดำเนินชีวิต และ 5. สาระการพัฒนาสังคม โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น 884 คน คิดเป็นร้อยละ 77.91 ของนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าสอบทั้งหมด และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ผู้เข้าสอบทั้งสิ้น 954 คน คิดเป็นร้อยละ 83.98 ของนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าสอบทั้งหมด ซึ่งมีผลคะแนนเฉลี่ยรวมดังนี้ การประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิด และประสบการณ์ เป็นการประเมินแบบองค์รวม ซึ่งมุ่งเน้นความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา องค์ความรู้และคุณธรรม มากกว่าการประเมินความรู้ตามสาระการเรียนรู้ ดังนั้น การประเมินเทียบระดับการศึกษาจึงมีขอบข่ายเนื้อหาการประเมิน 4 องค์ความรู้ คือ ความรู้พื้นฐาน ความรู้และทักษะด้านพัฒนาอาชีพ ความรู้และทักษะด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ความรู้และทักษะด้านพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวนนักศึกษาเทียบระดับ มิติความรู้ความคิดและประสบการณ์ ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนนักศึกษาทั้งหมด การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย 1. กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล รวมทั้งสิ้น จำนวนเป้าหมาย 14,697 คน ผลการดำเนินงาน 24,989 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย คือการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ศักยภาพ ความพร้อม และโอกาส โดยศึกษาจากบุคคล ประสบการณ์ สังคม สภาพแวดล้อม สื่อ หรือแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว มีแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยประกอบด้วย กศน.ตำบล จำนวน 59 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน จำนวน 7 แห่ง บ้านหนังสือชุมชน จำนวน 138 แห่ง แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล จำนวน 68 แห่ง ห้องสมุดประชาชน จำนวน 9 แห่ง ผลการดำเนินงาน กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชน มีผู้รับบริการจำนวน 28,930 คน บ้านหนังสือชุมชน มีผู้รับบริการ 5,765 คน รถโมบายเคลื่อนที่ มีผู้รับบริการจำนวน 4,658 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จำนวน 2,039 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีผู้รับบริการจำนวน 7,454 คน ในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินงานโครงการผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการพัฒนาผ้าทอมือท้องถิ่นจังหวัดสระแก้ว ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ ฝึกทักษะ และพัฒนาอาชีพ เพื่อต่อยอดอาชีพเดิม ประกอบอาชีพใหม่สร้างรายได้ นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมผ้าทอพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละชุมชนในจังหวัดสระแก้ว อันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาชุมชนได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ได้รับเกียรติจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และเยี่ยมชมนิทรรศการกลุ่มผ้าทอมือท้องถิ่นจังหวัดสระแก้ว ตามโครงการผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการพัฒนาผ้าทอมือท้องถิ่น ณ สวนเกษตรผสมผสาน สวนท้องทุ่งทันชัย หมู่ที่ 1 บ้านหันทราย ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางขวัญเรือนเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ปลัดอาวุโสอำเภออรัญประเทศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหันทรายและคณะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ผู้บริหารสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม
พัฒนาการศึกษาในอนาคต เพราะว่าก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาทักษะในเรื่องของอาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ก็ได้จัดสรรงบประมาณมาเพื่อที่จะให้ พัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิปัญญา ก็ดีใจแล้วก็เห็นถึงพลัง แล้วก็เลยได้สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่านนะคะในการที่จะเป็นภูมิปัญญาให้กับลูกหลานของเราต่อไป
เดี๋ยวปรบมือดังๆให้ท่านค่ะขอบคุณค่ะ